หมักเนยนะครับ อร่อย สวัสดีครับวันนี้กินคนเดียวค่ะวันนี้บอยจะพา ไปกินโรตีมิชลินไกด์นะครับ คือ เมื่อวานเนี่ย คือบอยตามยูทูบเบอร์ผู้ชายคนหนึ่งที่แบบหล่อมาก แล้วเขาก็แบบเหมือนมาว่ากินก็เลยแบบ เฮ้ย เขาอยู่กรุงเทพเขายังมากินแล้วเลย นี่คืออยู่เชียงใหม่ตลอดเลย ไม่เคยไปกินเลยอะจะพาไปกินโรตีมิชลินไกด์นะครับ ที่ชื่อว่าโรตีป้าเดนะครับ จะอยู่แถวๆเอ่อ ถนนท่าแพครับหน้าวัดมหาวันนะครับขายเฉพาะตอนเย็นคือประมาณห้าโมงถึงเที่ยงคืนลงทุนมากเลยคือขับรถจากสันกำแพงเลยไปท่าแพเพื่อจะไปกินโรตี เดี๋ยวไปดูนะครับว่าอร่อยหรือเปล่านะจ๊ะ นี่เจอแล้วนะครับโรตีป้าเดอยู่ตรงปากซอยท่าแพซอยสี่นะครับ แล้วก็ หน้าวัดมหาเขาให้จอดรถ หลังหกโมง เราจะเสี่ยงเนาะอีกแค่ยี่สิบกว่านาทีเข้ามาแล้วก็วิ่งมาที่รถแล้วกันเนาะ โอเคครับ ระหว่างรอ ให้หกโมงนะครับ เราจะได้มั่นใจเพราะว่าเห็นคิวต่อเยอะเหมือนกัน ก่อนที่จะลงจากรถนะครับเพื่อเป็นมาตรการเรื่องของโควิดนะครับ ก็จะต้องแบบ รัดกุมนิดนึงเนาะเราก็ไม่อยากเอาไปแบบติดเชื้อให้กับคนที่บ้านเราอ่ะ อ่า เราก็จะใส่หน้ากากอนามัย สองชั้นนะครับ จริงๆมันควรเป็นหน้ากากอย่างนี้แล้วก็หน้ากากผ้านะ แต่ว่าบอยอะหาไม่เจอ แล้วก็จะใส่สองชั้นชิลไม่ต้องไปอายเขานะครับ เอาปลอดภัยไว้ก่อนดีกว่าเนาะ นี่ได้มาแล้ว สั่งทุกอย่างเลยนะครับ ที่เขาบอกว่าอร่อยนะครับ เดี๋ยวไปกินกัน ใช่ เนื่องจากเพื่อการ bias นะครับ ว่ามันถึงบ้านแล้วมันจะแบบว่า เย็นแล้วไม่อร่อยนะครับ อันนี้นะครับ หมักเนย นี่ อุปกรณ์พร้อมมา <laughs> ได้มาจากพวกแบบโรงแรมต่างๆ นี่นะครับ มันเนย อืม มันจะกรุบกรอบกรุบกริบ แล้วหอมอ่ะ อืม ความต่างอย่างแรกเลยคือมันหอม หอมกว่า โรตีที่ซื้อทั่วๆไปอะครับ อันนี้ยี่สิบห้าบาทนะครับ อันนี้เดียวนะ แต่ก็แบบมิชลินอ่ะ อืม หมักเนยนะ หอม อร่อย หมักเนยนะครับ อร่อยมากเลยอ่ะ ลุงนี้ซื้อมาเยอะๆก็ดีอ่ะ อ่า อันที่สองนะครับ เป็นมะตะบะนะครับ จริงๆมันจะมีเป็นเหมือนน้ำอาจาดอะที่มีแตงกวา มีน้ำมันหวานด้วย แต่ว่าไปกินบนรถอะ แต่จะแกะราดไม่ได้นะครับ เดี๋ยวจะจิ้มจิ้มดูนะ มาอย่างที่สองนะครับ มะตะบะ อันนี้ก็เขาบอกว่าเป็นแบบ signature มาต้องกินน่ะ มันจะอุ้ยอุ้ย มันมีน้ำแบบอาจาดด้วยหกในรถเลย นี่คือข้อเสียของการกินในรถนะครับเราเคยกินอากินมะตะบะที่สมัยอยู่กรุงเทพอะสมัยเรียนเกษตรอะแตกต่างเขาคือเทียบกับอันนั้นนะ เพราะว่าไม่ค่อยได้กินมาเลยอะครับ หลังจากนั้นก็ไม่ได้กินเลยอะอันนี้หอมเครื่องเทศกว่า เดี๋ยวเราลองแบบเหมือนจิ้มน้ำอาจารย์นะ นี่นี่นี่คือข้างในมัน คือเครื่องเทศมันข้างในก็จะเป็นเหมือนมันบด มันเหมือนมีเนื้อสัตว์อ่ะอ้าฉันทำน้ำอาจารย์หกในรถ อืม ก็อร่อยนะ แต่แบบ บอยไม่ค่อยอะไรกับโรตีที่เป็นของคาวอ่ะเพราะรู้สึกว่าโรตีมันควรจะเป็นของหวานหวาน ได้อยู่ รู้สึกว่ามันแบบ โรตีมันไม่ได้แบบ เขาเรียกว่าอะไรวะ ไม่แฉะแห้งๆ เครื่องข้างในก็แบบโอเคอ่ะ น้ำมันจัดก็ปกติ เฉยๆนะถึงว่าบอยบอยไม่ชอบอยู่แล้วไงแต่ว่ากินกินได้ ไม่ได้แบบว้าวอ่ะเฉยๆ ต้องมาหากินดูแล้วกันนะครับ อ่ะไปอันที่สามกัน อันที่สามนะครับ เป็นกล้วยกล้วยไข่นูเทลล่าใช่ไหมหรือว่าเขาใส่กล้วยอะไรไม่รู้ว่า แต่ว่าเป็นกล้วยนูเทลล่านะครับ กล้วยนูเทลล่าเฉยๆมั้ง เดี๋ยวเราไปดูครับว่ามันอร่อยแค่ไหนนะ อันที่สามนะครับ กล้วยนูเทลล่า โรตีเขาโอเคอะครับไม่แปลกใจเลยว่าทำไมได้มิชลิน คือ หอมอะ หอมแล้วมันแบบ คือโรตีบางที่มันจะแบบเนอะเนอะเนอะน้ำมันนะครับ อืมที่เนี้ยคุณป้าเขาใช้น้ำมันมะพร้าวด้วยนะ เอาที่ไหนอ่ะ เนี่ยคือข้อเสียของการกินในรถ โอเคนะ คนที่ชอบกินข้าวบนรถนะครับ กินขนมบนรถอะ นี่คือสิ่งที่ต้องมี ไม่ใช่เฉพาะคนที่มีลูกเล็กนะ คือทิชชู่เปียก นี่ อันสุดท้ายที่ไปสั่งมาก็คือเป็นโรตีธรรมดานะ เราจะไปอันอื่นได้เราต้องเริ่มจากธรรมดาก่อน อืม อืม มันแตกต่างจริงๆแล้วว่ะ คือ แป้งหอมหนึ่งอะแป้งหอมมาก หอมเบาๆนะไม่ได้หอมแบบแรงๆไม่ได้หอมแบบเนยแบบ อย่างนั้นอะมันเป็นความหอมแบบ หอมส่วนหอมแบบเอกลักษณ์เฉพาะอะ แล้วก็ใช้น้ำมันมะพร้าวเนาะเพื่อสุขภาพหรือเปล่า ความหวานความอะไรเขาก็พอดีนะครับ ไม่ได้แบบ ไม่ได้เวอร์จนเกินไป ไม่ได้แบบหืมหวานเป็นของหวานอะไรเงี้ย คือหวาน แต่ก็ไม่ได้แบบหืมไม่ ไม่มีความหวานเลย ของหวานมันก็ต้องหวานนิดนึงเนาะ อืม อืม ดี ตอนนี้รู้สึกผิดมาก ที่ คิดว่า จะกินไม่หมด ก็เลยสั่งมา สั่งมาห้าห้าชุดนะครับ ธรรมดาสอง มะตะบะหนึ่ง หมักเนยหนึ่ง แล้วก็นูเทลล่ากล้วยหนึ่ง เราพอหันกลับไปมองข้างหลังตอนนี้คือ คนเยอะมาก ไม่น่าจะกลับไปสั่งได้แล้ว ไว้รอบหน้านะครับ ที่ชอบที่สุดก็คือหมักเนย พระเจ้า อร่อยมาก เขาน่าจะมาสั่งสิบกล่อง จริงๆ หมักเนยดีมาก อย่างอื่นก็ดีนะ แต่ว่าชอบหมักเนยสุดเพราะว่ามันหอมแล้วก็กรอบ ต้องมากินนะ คนเชียงใหม่ต้องมากินนักท่องเที่ยวต้องมากิน เขาเปิดขายตั้งแต่ห้าโมงจนถึงเที่ยงคืนนะครับ อยู่หน้าวัดมหาวันหรือว่าหน้าปากซอยท่าแพซอยสี่เลย ง่ายๆก็คือว่า ตรงกันข้ามกับธนาคารออมสินจะเห็นชัดๆได้ใหญ่เลยนะครับ อ่า ตรงตรงอยู่ที่ร้านอยู่เนี่ยจะเห็นแบบ
นี่ครับประตูท่าแพ คือเดินไปนิดนึงก็ถึงประตูท่าแพแล้วอะ ธนาคารออมสินอยู่ตรงข้ามเลย
นะ คือต้องมากินแหละ คนมากิน ว้าวว้าวจริงๆ รู้สึกว่าเออมันมิชลินจริงๆว่ะ แนะนำให้มากินนะครับ ไปให้สิบเต็มสิบเลยนะ ราคาก็ ทั้งหมดที่ไปพูดมาเมื่อกี้แล้วก็รวมน้ำอีกสองขวดนะครับ มะตูมกับ เออเก๊กฮวยอ่ะร้อยสี่สิบเอ็ดบาท คุณพระ แล้วก็ต้องบอกว่าหนึ่งชิ้นเขาก็ไม่ได้หนึ่งชิ้นหนึ่งเซตอะมันไม่ได้เยอะไม่ได้เยอะมากนะครับ ดังนั้นก็คือสั่งมาเผื่อๆไว้เลย ยังไงก็หมดเพราะมันอร่อยจริงๆ ต้องมาต่อรอบหน้าแน่นอนเลยนะครับ ยังไงก็ ใครที่อยู่เชียงใหม่หรือมาเที่ยวเชียงใหม่ แนะนำเลยนะครับโรตีป้าเดนะครับ ได้มิชลินไกด์ด้วย เป็นแบบสตรีทฟู้ดนะครับ โอเคนะครับยังไง อยากให้บอยพาไปกินอะไรนะครับ หรือว่า ที่ไหนยังไงเนี่ย ถ้าเกิดว่าพาไปได้เดี๋ยวพาไปนะครับ แต่ว่าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยสินะครับ ยังไงวันนี้ไปก่อนละครับเจอกันคลิปหน้านะ